ไอ้เหี้ยโคตรเถื่อนเลยตำรวจโอ้โห โอ้ โหที่ผายตำรวจ
ตำรวจระบายอารมณ์
ไอ้เหี้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ย
ถามก็ตอบทำไมถึงไม่ตอบฮะทำไมถึงไม่ตอบแล้ว
ไอ้เหี้ย
ตอบซิ ทำไมถึงไม่ตอบฮะ
ทำร้ายประชาชนทำไม
ทำไมถึงทำร้ายประชาชนผมถามก็ตอบซิก็ตอบซิ
ตายตายแล้ว
<laughs> เรียกหมอเรียกหมอ
รู้ไหมเนี่ยเขาไม่ลูกมีเมียเนี่ยคุณไปทำร้ายเขาเนี่ย